สวัสดีครับวันนี้บูมจักรเพชรตามชื่อเลยนะฮะวันนี้เนื้อเรื่องของเราก็คือเหรียญจักรเพชรเฮียเล่าให้ฟังหน่อยว่าความผูกพันกับเหรียญนี้คือยังไง
คือเหรียญนี้เนี่ยตั้งแต่สมัยเด็กๆนะฮะ
ครับ
ไปอยู่ซอยนานา
เฮียอยู่ซอยนานา
นานาแล้วก็ตอนนั้นเรียนมัธยมอยู่ก็เลยเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์พ่อ
อาจารย์พ่อคืออาจารย์มหาฤาษีนราธะ
นารโสตมะครับ
นารโสตมะซึ่งชื่อในภาษาไทยชื่อว่าวินิตลุปซ่าโอเคท่านเป็นใครในความคิดของเฮียตอนนั้นเจอในลักษณะหน้าตาแบบ
วินิตลูกซ่า ก็เป็นเหมือนลูกครึ่งฝรั่งในตอนนั้นในความคิดครั้งแรก
อายุเท่าไหร่เฮียอายุเท่าไหร่
ผมตอนนั้นอายุประมาณ15 16
15 16
มศ2เองมศ 1 ตอนนั้นสมัยก่อนเป็นมศ
อ่าอ่า ครับผมเจอท่านครั้งแรกรู้สึกไง
ก็ยอมรับเลยว่าครั้งแรกไปหาไม่เจอก็ตามภาษาวัยรุ่นนะ
ครับอยากมีของดี
ตามภาษาวัยรุ่นคือสมัยก่อนเขาก็ดังว่ามีศิษย์อาเจกมีฤาษีตาไฟนะนี่ก็บอกศิษย์พระพรหมแล้วก็กำลังคึกคะนอง
แต่ละหัวเมืองต่างๆในยุคนั้น
ถูกต้อง ถูกต้อง
มีอาจารย์สักยันต์มากมาย
ใช่
ตามหัวเมืองต่างๆแต่ได้ยินชื่อเสียงมาก็คือสายพระพรหมก็เลยเข้าสายพระพรหม
ก็มีทั้งพ่อแก่ ก็เลยเข้าไปจะไปครั้งแรกหาไม่เจอครั้งนี้ก็ซอยสมาหาร
ครับ
จนกระทั่งไปครั้งที่สองที่สามไปกับเพื่อนก็ไปเจออาจารย์พ่อท่านก็ถามว่ามาทำไม
อืม
ก็บอกจะมาลองของท่านบอกว่าท่านไม่ได้สอนให้ใครไปตีรันฟันแทงกับใคร
บอกว่าไม่ได้ให้ไปตีรันฟันแทง
พูดเลยนะฮะแล้วบอกว่าจะเป็นลูกศิษย์ที่นี่ต้องเป็นคนดีแล้วท่านก็ไม่บอกท่านไม่สักให้ว่าไม่สักให้หรือท่านพูดอย่างนี้หรือไม่ต้องมาเราก็ด้วยความเป็นเด็กเราก็พยายามไปเกือบทุกวันเรียนหนังสือ5วันก็ไป5วันยกเว้นเสาร์อาทิตย์
เฮียจริงป่ะเนี่ยแสดงว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้ผิดแบบก๊อปปี้มาเลยเดี๋ยวเพราะว่าเฮียไปหาอาจารย์จนเพื่อที่จะได้ไปสักไปทุกวันด้วยความเพียร
ใช่ ไปทุกวัน ด้วยความเพียร
จนได้สักใช้เวลากี่วันกี่เดือนกี่ปี
โอ้ปีให้พ่ออ่านให้อ่านหนังสือภควัตคีตาเปิดทีละหน้าแล้วก็อธิบายว่าหน้านี้คืออะไรหน้านี้คืออะไร
ภควคีตาคืออะไรผมมารู้เฮียอธิบายให้ฟังหน่อยในมุมมองของลูกศิษย์
ในมุมมองของลูกศิษย์ภควัตคีตาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นที่อธิบายอย่างนี้ดีกว่าหนังสือที่อธิบายรายละเอียดถึงองค์ธรรมเนี่ยได้ดี
องค์ธรรมก็คือองค์พระพรหมธาดา
แต่ ผม
อืม
แต่ในของอินเดียเท่าที่ไปศึกษามาที่ไปเมืองนอกและอ่านมาเนี่ยแล้วแต่คนก็จะแปลความหมายใช่ไหมพอดีโชคดีที่ได้เห็นเล่มใหญ่เล่มจริงต้นฉบับแต่ถ้าไปดูอาตามที่หนังสือเนี่ยเขาจะพูดถึงนารายณ์ถ้าทางอินเดียทางใต้ก็จะเอาพระภควัตคีตาจะขึ้นเป็นว่านารายณ์เปิดโลก
อืม อืม
และสอนอรชุนถ้าไปอินเดียทางเหนือก็จะบอกว่าศิวะเป็นนารายณ์นารายณ์มาแปลงต่อเชื่อ
อยู่ที่ความเชื่อ
อยู่ที่ความเชื่อ
ซึ่งคัมภีร์เล่มนั้นน่ะสรรเสริญพระพรหมว่างั้นเถอะ
ใช่
โอเค
คือจะสรรเสริญองค์ธรรมพูดอย่างนี้
องค์ธรรมองค์
แล้วก็จะพูดว่าท่านเป็นทุกอย่างมีอยู่ chapter หนึ่งซึ่งยาวๆว่าเช่นทุกตัวอย่างว่าถ้าในหมู่มวลช้างท่านจะเป็นเอราวัณถ้าในหมู่มวลนกท่านคือพญาครุฑถ้าในหมู่พญานาคท่านคือวาสุกี
อืม
นี่คือที่มาของแม่งู ในรายละเอียดตรงนั้นแล้วก็จะมีรูปคนอ้าปากมีคนเดินเข้าเนื้อพ่อสอนเสมอว่าไม่มีอะไรที่จะกลืนกินได้นอกจากกาลเวลา
อื
ในรูปจะเป็นคนอ้าปากมีคนมีพระจันทร์แล้วก็มีพระอาทิตย์เป็นภาพหนังในหนังเป็นภาพในหนังสือพระคีตา
อ๋อเป็นภาพใช่ไหมในภควคีตาโอเคเสร็จปุ๊บอ่านเป็นปี
พูดเป็นปี
แล้วก็ได้สักยันต์
อยู่ดีๆเลยหรือถอดเสื้อ
เฮ้ย
มาได้ละเอาเราก็ถอดตามเพื่อนไม่หรือยังไม่ถึงเวลาจะเป็นลักษณะนี้เพื่อนจะได้ก่อนผมเรียนนนทรีย์แล้วก็อยู่ๆก็พัก
แล้วก็ได้เข้าไปคุกคีกับอาจารย์พ่อ
แล้วก็ต้องอาจารย์
ตั้งแต่ตอนอายุ10 กว่า
แล้วแม้กระทั่งว่าพ่อจะทำรูปประคำต้องไปเด็ดเม็ดพุทธรักษามาตาก แต่ช่วยที่ตอนนั้น คุณย่ายังอยู่
คุณย่าคือคุณแม่
คุณแม่
ของ
พ่อ
อาจารย์พ่อ
ก็ไปเก็บเม็ดพุทธรักษาเนี่ยมาตากแห้งแล้วก็เอาสว่านเจาะรูทำประคำทำเป็นอย่างเงี้ยประคำเล็กๆนะ
ครับในสมัยก่อนต้องมี
ใช่
เสร็จปุ๊บตอนนั้นวัตถุมงคลในยุคนั้นที่เฮียเห็นในซอยสมหารมีอะไรบ้างที่เห็นกับตา
ก็มีเหรียญจักรเพชร นะ ที่เห็นจะตามมีจักรเพชร
เหรียญจักรเพชรมีแน่นอนหนึ่งเพราะว่าสร้างแล้วหลัง08มาแล้วย้ายมาสมหารแล้วแล้วไงต่อ
ครับ สร้างแล้ว ใช่ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเห็นเนี่ยพ่อก็ค่อยๆทำถ้าจำไม่ผิดหลายสิบปีนะเริ่มทำน่าจะตะกรุดก่อน
วันนี้เดี๋ยวเราเอาตะกรุดขึ้นมาแต่ว่าจะทำยุคเวลาไหนผมไม่พูดถึงนะ
จำไม่ได้ ผมจำไม่ได้ด้วย
ผมพูดแค่ว่าอาจารย์พ่อทำอะไรไว้บ้างดอกนี้คือตะกรุด12นักพจน์12นักพจน์เนี่ยคือองค์เทพที่เสด็จปู่พรหมธาดาเลือก
ใช่ โอเค ที่
แล้วถามแล้วว่าจะต้องลงอะไรบ้างอาจารย์พ่อดูแล้วแล้วก็ลงเป็นแผ่นยันทั้งหมด12แผ่นซึ่งข้างในเนี่ยม้วนเป็น12แผ่นรวมกันในดอกเดียวแล้วก็ม้วนปิดด้วยตะกั่ว
แล้วมาทำ ครับ
ถูกต้องเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เอาไม้ก็คือเป็นคดไม้เนาะเนี่ยคดกันภัยหรือคดไม้อะไรเนี่ย
ก็กันภัยนะ
มาขั้นหัวท้ายซึ่งเชือกเดิมจริงๆอ่ะมันก็จะเป็นเชือกแบบจริงๆมันจะเป็นแบบมีถักเป็นตะขาบก็มีอันนี้เปลี่ยนมามันอาจจะแบบถอดมาหรือว่าเปลี่ยนเชือกมาก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเดิมๆเนี่ยจะต้องมีล็อตติ้งสีขาวจานอยู่แบบนี้ซึ่งอันนี้คือไม่ได้ใช้
คล้ายๆเชือกถัก ใช่ ไม่ได้ใช้
อันนี้คือจองมา 2,000 ตอนนั้นพูดตรงๆ
ใช่
2,000 นะ
ใช้ก็คือใช้แบบเป็นครั้งเป็นคราว
ท่านตั้งใจทำเป็นสังวานพระพรหม
ครับผมใช่
ถูกไหม
ถูก
ท่านตั้งใจทำเป็นสังวานพระพรหมเนี่ยท่านลงไว้เป็นแบบนี้ถ้าเชือกเดิมๆท่านจะสะพายแล่งถูกไหมฮะแต่ว่าลูกศิษย์เนี่ยสะพายยากบางคนมาตัดก็แล้วแต่
ใช่ ใช่เพราะไม่แล้ว ก็เรียนหนังสือด้วยอะไรด้วยใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้อง
ก็เลยมาดัดแปลง
ผมเพิ่งทราบว่าอาจารย์พ่อทำตะกรุดอะไรนะฮะเฮีย
แม่ซื้อ
ตะกรุดแม่ซื้อ
อันนี้จำประวัติไม่ได้บอกตรงๆเพราะหลายสิบปีมากเลย
แต่ว่าอย่างเงี้ยคนที่รู้เก่าๆเนี่ยรู้ว่าเป็นแม่ซื้อแน่
ใช่ ใช่
ซึ่งก็คงให้ผูกเตียงผูกเปผูกในเด็กในตอนนั้นซึ่งก็เป็นเคล็ดวิชาอีกวิชาหนึ่งที่พ่อได้ศึกษาแล้วก็ตะกรุดอีกดอกหนึ่งจี๊ดมากเลยตะกรุดอะไรครับเฮีย
เตียงเพ อันนี้
พี่ชัย
พิชัยสงคราม
โอเคพี่ชัยสงครามก็เป็นเอาไว้สายบู๊เนาะสายลุยลงตามตำราพิชัยสงคราม
ครับ สายบู ช่วยได้แม้กระทั่งเรื่องของการไล่ของเลย
อ๋อ โอเคก็คือถ้าไล่ของทำน้ำมนต์อย่างนี้ก็ได้
ได้
อย่างวันนี้เฮียแขวนนี่องค์นี้ฝาบาทใช่ไหมครับเนี่ย
เก็บไหม
คือเหรียญจักรเพชรเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยตอนเราอายุ 15-16 ทำบุญตอนนั้นเท่าไหร่
โอ้ โอ้เหรียญนี้1,500ก็ร้องแล้ว
โอ้ 1,500 ตอนนั้นอายุขนมหมายถึงว่าเราได้ค่าขนมหรือว่าหาเงินได้ตอนนั้นเท่าไหร่วันละ20
วันละ 20 บาท
บาทโคตรยากเลยดิ
โคตรยาก
ความหายากของเหรียญจักรเพชรในตอนนั้นก็ยากมากแล้ว
ใช่ ใช่ แต่ตอนที่ได้น่ะพ่อก็บอกว่าเหลือน้อยมาก
เขาบอกว่าเขย่าถุงมาเฮ้ยก้นถุงแล้วเว้ยจริงป่ะ
ใช่ ใช่ จริง
นี่แสดงว่าผม
นี่นะใช่นี่รู้จริง
โอเครู้จริง
ฮะท่านควักออกมาจากย่ามเลย
ให้
แล้วก็ให้
ซึ่งจนหมดไปแล้วก็ได้มาสร้างเหรียญอสวัตถะเอาไว้ปี 3435 ที่เริ่มทำพิธีเฮียอยู่ในเหตุการณ์ไหมฮะ
อยู่แต่ว่าไม่ได้อยู่ตลอดตอนที่ไปเขาพระครูเพราะว่าติดเรียนหนังสือแต่เพื่อนสนิทอยู่
ไปหมดเพื่อนไปหมด
ไปหมด ไปหมด
ขึ้นเขาพระครูกัน
ขึ้นเขาพระครูแล้วก็ศรีราชา
ทำพิธีกันศรีราชาทั้งหมด
ที่ทะเลฮะที่ทำพิธีไหว้เจ้าป่ากับไหว้เจ้าสมุทร
ชีวิตผ่านมาถึงทุกวันนี้อยู่กับองค์ธรรมมาตั้งแต่อายุ15-16ถามจริงองค์ธรรมสอนอะไรบ้าง
ที่หลักๆเลยนะถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านเนี่ย
ใน vision ของเฮียเลย
คือท่านสอนให้รู้จักตัวเองก่อนที่จะไปมองคนอื่น
ตรงไปวันนี้เหมือนใจเราคุยกันเลยนะรู้ป่ะสื่อสารไปถึงผู้ชมเลยฮะ
สอนให้มองตัวเองก่อนที่จะไปมองคนอื่น
ครับ
ทำตัวเองให้ดีแล้วก่อนไปวิจารณ์คนอื่นนะฮะแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่บารมีอยู่ที่เราจะตั้งสมไม่มีอะไรที่ได้มาแบบเรียกง่ายๆว่าสายมือบางสมัยนี้อาจจะเด็กสมัยนี้อาจจะชอบสายมูจะชอบอะไรแต่ทุกอย่างเนี่ยจะต้องปฏิบัติและจะต้องฝึกตนให้ดีทำ
ทำตัวเองเฮียจะบอกว่าสายมูก็เถอะแต่ถ้าไม่เปลี่ยนตัวเองเนี่ยความศักดิ์สิทธิ์มันไม่เกิดขึ้นแน่นอน
ไม่เกิดไม่เกิด
เฮียจะบอกแบบนี้ว่างั้นเถอะ
ใช่แล้วให้ตั้งมั่นกับองค์ท่านขออะไรก็ได้เชื่อไหมให้ดูเลยเปลี่ยนตับกับไตมา
วันนี้ เปิด นี่เปลี่ยนตับกับไตมาแล้วอายุเท่าไหร่แล้วปัจจุบันเนี่ย
ฮะ ปัจจุบัน
บอกตัวเลขเลย
60ย่าง 60เพิ่งเปลี่ยนตับกับไตมาเมื่อ6
60ย่าง60
เดือนที่แล้ว
ตั้งมั่นกับครูบาอาจารย์ตอนที่จะผ่าว่าไง
บอกตรงๆว่าชีวิตที่เหลืออยู่จะสร้างบารมีบอกกับท่านเลย
นี่คือความคิดตอนนั้น
นี่คือความใครไม่เคยเจอแบบนี้จะไม่รู้
มันจะต้องเสี่ยงตายก่อนครั้งหนึ่ง
เรียกง่ายว่า ใช่เรียกง่ายว่าเปลี่ยนตับกับไตโคน้อยคนที่จะได้
ที่จะรอด
ใช่และน้อยคนที่จะได้บอกตรงๆว่าท่านให้ต้องพูดคำนี้เพราะหมอคนไข้รอตายไหมไตเนี่ยประมาณ 8,000 คนคนบริจาคมีประมาณ300 คน
โอ้โห
แล้วกรุ๊ป A เนี่ยอีกเท่าไหร่ยังไม่กรุ๊ป A อีกเท่าแต่นี่เราก็
คือทุกอย่างมันถูกเลือกแล้ว
ใช่นี่เราทั้งตับทั้งไตทุกอย่างถูกเลือก แล้วมันมีปาฏิหาริย์หลายๆอย่างที่เกิดขึ้น
อันนี้คือสิ่งที่เราเจอกับตัววันนี้เราเอาข้อมูลของอาจารย์พ่อมาเผยแพร่เพราะนานๆจะมีโอกาสได้คุยและพบปะกับคนที่ทันท่านจริงๆ
อีกอย่างหนึ่งก็อยากจะเผยแพร่ให้ท่านนะครับ
เขาสอนอะไรบ้างครับจากที่เฮียนึกถึงได้ว่าวันนี้อยากจะพูดถึงท่านในวันที่ท่านอยู่แล้ววันนี้ภาพเก่าๆเล่าให้คนอื่นฟังด้วย
ถ้าสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าพ่อชอบมักจะพูดเสมอสิ่งที่ลือเห็นไม่ใช่สิ่งที่ลือได้บางทีสิ่งที่ลือได้ก็ไม่ใช่สิ่งที่ลือเห็น <laughs>
ก็จริงสุดท้ายแล้วก็จะบอกว่าให้พิจารณาทีละอย่างทีละอย่างไป
ถู กใช้สติแล้วก็นะ
ใช้สติแต่ในสายของทางที่อาจารย์พ่อท่านสอนก็จะควบคู่กับทางธรรมะขององค์ธรรมเป็นหลักซึ่งก็อาจจะมีวิถีการปฏิบัติพ่อเขาทำยังไงฮะที่ท่านต้องปฏิบัติตัวยังไงจากที่เราเห็นนะ
พูด ด้วย จำได้ว่าก่อนทำเหรียญอสวัฏฐะเนี่ยพ่อบอกว่าท่านต้องทำตบะบารมีคือการไม่กินของต้มจากไฟ
ครับ ไม่ต้มจากไฟ
กินเจว่ายากแล้วนะอันนี้ยากกว่าคือดิบๆเลยเดินไปแล้วก็หยิบจ้าหยิบนมที่เขามาส่งก็ต้องเป็นนมที่ไม่ได้ไปต้มแต่เอามาส่งแบบสดๆเนี่ย
ครับ บีบแล้วก็มาแล้วก็ดื่มเลยไม่ผ่านไฟ
แล้วก็มาส่ง แล้วก็ไม่ผ่าน
ซึ่งปฏิบัติบูชา
หลายปี
องค์ธรรมก็ว่ายากแล้วปฏิบัติบูชาตัวเองหมายถึงว่าทำปฏิบัติตัวเองเนี่ยก็ยิ่งยากไปอีกฝึกไปด้วย
ใช่ ใช่ ฝึกอยู่ที่จะทำให้
หลายๆเดือนเลยครับ
เป็นปี
เป็นปี
เป็นปีเป็นปี
เราอยู่เราเห็น
อยู่เห็นนะ
โอเควัตถุมงคลของสายพระพรหมธาดา
ของสายพระพรหมธาดา
ซึ่งวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่เป็นมากกว่าเรื่องของการดูพระเหรียญแท้เก๊เอาเป็นว่าเรื่องของประวัติเนี่ยวันนี้ผมเอาความจริงมาพูดให้ทุกคนได้ฟังกันแต่วันนี้โลกของเรามันมีอยู่2ด้านเสมอประวัติที่แท้จริงไม่ว่าจะเป็นเกจิอาจารย์องค์ไหนก็ตามถ้าถูกใส่ไปในพระปลอมเมื่อไหร่
อ่า
วิบัติทันที
ใช่
วันนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับเฮียขอบคุณที่มาให้ประวัติอาจารย์พ่อนะครับ
ได้ได้ครับยินดียินดี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยินดีครับ